บ่ห่างสิมาห่างกันโนเสียงสนุหมุนไปเปลี่ยนแปรคือดินข้าลมเบาของชายบ่มีแม่นเบามันเล่นแล้วกะปินสนุนั่นกะดังกันบาดนี้จนเฮากันสิกินดองเห็นแต่ข้องสนุปล่อยเสียงเย็นจอยไปม้อยบอยนางสิคอยข้องถาคือสนุคอยวาวเสือกบ่สาวจองหนาวบ่มีขึ้นจะร่วงบนอุปมาจังอายไปบ่ไหวหวนกลับนอนหลับตานางฝันสดบ่เห็นเย็นจอยลมไว้ๆเสียงเข็นฝ่ายซุ้มแซวเกินว่ามวนเสียงผู้บ่าวสวนหยอกเบาหัวเจ้าพองฮือฟังสู่ฟังเสียงหืนไผมาต่อตองเสียงหืนไผดังมวน คิดหอดเด้อ คิดหอดอายชายพี่สิห่างกัน2-3 ปีเท่านั้นคือสิจวบคองคอย2-3 ปีเท่านั้นขึ้นขอบคอยคอง